กราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมการประเมินภายนอกรอบ 3 ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก คณะครูและแขกผู้มีเกียรติทุกที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถ่ายทอดสด ผ่านระบบเคเบิลทีวี โทรทัศน์เพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก ในโอกาสที่มีคณะกรรมการมาประเมินคุณภาพสถานศึกษา ซึ่งตรงกับวันที่ 17 ถึง 19 มกราคม พุทธศักราช 2556 หนูเด็กหญิงนูฟาเดีย กาญจนกรกุล กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกค่ะ ในนามตัวแทนคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอกรอบ 3 ทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกด้วยความเคารพยิ่งค่ะ หนูขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดเวลาเมื่ออยู่ในโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกของหนูนะคะ
大家好，我叫เด็กหญิงสุดารัตน์ แซ่ย่าง，现在就读六年级，บ้านสุไหงโก-ลก学校。บ้านสุไหงโก-ลก学校，高兴你们来บ้านสุไหงโก-ลก学校。祝你们健康，你们高兴跟บ้านสุไหงโก-ลก学校，谢谢大家。เดี๋ยวเสียงออกไหมน่าจะออก
Good morning, honorable guests. My name is Son Buraphanawibun. I am studying in Pathom 6. On behalf of Ban Sungai Golok School student, I'd like to say welcome to our school. I hope that you will be happy during your visit. Thank you for coming and visiting us today.
Selamat pagi, tuan-tuan dan puan-puan. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Saya nama Atira Mauti. Sekarang saya belajar di darjah 6. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan ke Sekolah Bah Sungai Golok. Saya harap tuan-tuan dan puan-puan bergembira semasa ada di sekolah ini. Terima kasih ke atas kedatangan ke sekolah kami.
ลำดับต่อจากนี้ไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลก นายอภิชาติขาวสุริจันทร์ ณ ห้องศูนย์เรียนรวมค่ะ ส่วนพวกหนูทั้ง 4 คนขอลาไปก่อน และขอยุติรายการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ